มาเดี๋ยวเราเล่นไหนดี ไปแฟดไปก่อนเลย เราเล่นนี่ดีกว่า อืม เฮ้ยเพื่อนเราบุกแล้ว เราดักนี่ดีกว่า โอ้ยโอ้โหเพื่อนตายเลยเป็นไง เพื่อนตายเลยเอาไงดีวะเรา เอาไงดีวะ ผมว่าโผล่มาแน่ โผล่มาแน่ โผล่มาแน่เลยเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวผมซุ่มอยู่นี่แหละ นี่ไงตายไปดิ ตายไปดิสอง อุ้ยผมอุตส่าห์แอบแล้ว อุ้ย ตายไปสาม โอ้โหเหลือเราคนเดียวเอาไงดี เอาไงดีวะเนี่ยเหลือเราคนเดียว เหลือเราคนเดียว เอาไงดี ตาย อยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหน เสียวเสียวอีกตัวอยู่ไปไหน คิดว่าอีกตัวไปไหน เอาไงดีวะเอาไงดี ไม่เคยอยู่คนเดียวด้วยดี ก็จะตึงๆหน่อย เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ รู้แล้วเพื่อนว่าวางอะ เอาไงดีวะเรา เฮ้ยอย่าแอบอยู่แถวนี้นะ อย่าแอบแถวนี้นะ วางก่อนวางก่อน วางก่อน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาดีวะ เราแอบตรงไหนดีวะ หืมแอบตรงไหนดี ตรงนี้แหละ เอายังไงดีวะ เอาดีวะแม่งมาทางนี้แน่เลย มันจะมาไหมจะมาไหม เอาไงดีวะ ผมว่าแม่งต้องมาทางนี้แน่เลย อย่าบอกนะวาง วางแล้ว วางแล้วเพื่อน เอ้ยนี่ไงว่าแล้ว ว่าจริงแล้วมันต้องแก้ <laughs> มันแก้ว่าเพื่อนเราหนีก่อนเลย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หืมเลือดยี่สิบเก้าเราไม่สู้หรอกนะเราบอกเลย เราหนีก่อนนะตัวเธอ ไปสเต็ปเดิม โหเมื่อกี้ถ้าผมไม่มานี่มัน เสร็จแล้วนะนะ เสร็จแล้วแน่เลยเมื่อกี้เราก็ยิงไม่โดนมันด้วย เอาเดี๋ยววะ แฟดไปนู่นดีกว่าแฟดไปเลย เอาอันนี้ไปอีกรอบเฮ้ยเพื่อนเราบุกอีกแล้ว เพื่อนเราบุกไปแล้วเพื่อนเราบุกไปแล้ว เพื่อนเราบุกไปแล้ว เฮ้ยเอาไงดีวะ ในคอมน่าจะมีแหละมีแน่เลยเอาไงดีวะ ไปเลยดีวะไป เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวเรียบร้อยชนะ อืม เกือบแล้วเราเกือบได้วางแล้วไป step เดิม ดักไปเลย แฟดไปกิน อุ๊ย อย่าบอกนะว่าบุกมา อย่าบอกนะ อย่าบอกอะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อุ๊ยโอ้โหแอบก่อนเลยจังหวะนี้ขอแอบก่อนเลย อุ๊ยแอบก่อนเลย โผล่มาคือตายนะเราอะตาย อุ๊ยโอ้โหเพื่อนตายเกือบหมด โอ้โหเพื่อนไม่ดูหลังเลย เอาไงดีวะเอาไงดีวะ ผมว่าหลังมาแน่เลยแอบก่อนเลย หลังมาแน่ แอบก่อนตื่นเต้น เพราะว่าหลังมา โอ้โหว่าแน่นอนหลังต้องมา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหเราก็ตื่นเต้นนะ ไป step เดิม ตึ๊ดตึ๊ด ไป แฟดไปเหมือนเดิม อุ๊ยเพื่อนเราตายแล้ว เอาดีวะเอาดีวะ อุ้ยทีหนึ่งเขาตายแล้ว ตัดกำลังไปหนึ่ง มาดีวะเพื่อนเราตัวเปล่าเพื่อนบุกไปดี อุ้ยเสียงได้ยินเสียงระเบิด ยิงคูยิงคู โอ้โหเพื่อนเราตายกันหมดแล้ว อุ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ นึกว่าตายเลยไม่ยิงต่อไอ้บ้าเอ้ย หลังเพื่อน เลยไม่ยิงต่อเมื่อกี้โหนึกว่าตาย อุ้ยคนนี้เราคมอยู่ สู้ๆนะเพื่อนสู้ๆนะสู้ๆนะเออ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่สู้เลยว่ะเพื่อน มาตั้งใจเล่นแล้วเรา อืมไปไหนดีวะทางนี้ ผมขอควันไว้ก่อนแล้วกันควันไว้ แฟดแฟด มาเราซุ่มตรงนี้แหละ จังหวะเราดี ขอแอบตรงนี้แล้วกัน อุ้ยเพื่อนเราอุ้ยโอ้โหแฟดมาใช่ปะใช่แฟดปะแฟดดิ โอ้โห เอาแล้วก็ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเผื่อวิ่งมา วิ่งนี่ไงวิ่งมาจริง วิ่งมาจริงด้วย โอ้โหเพื่อนไม่ดูเลย อ๋อเพื่อนลงไปแล้ว เอาเดี๋ยวว่าบุกแม่งเลยบุกเลยดีกว่า บุกเลยดีกว่า เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อ วันนี้เราได้ทีมดีครับผม ทีมแบก ทีมได้แม่งแบกเราจริง ไป ไปสเต็ปเดิมควันมงเอ้ยไม่ใช่ควันทางยาวไป โอ้โห โอ้โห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  เพื่อน มาดีออกมาดีออกออกมาดี ออกมาสิเพื่อนใครแฟดวะ ใครแฟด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  ทำอะไรเหรอเพื่อน นี่ไงโอ้โห มาดิมาดิ มาดิ มาดิ อะไรโอ้โหนอน ไอ้บ้าเอ้ยมันนอน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้เห็นศพ เดินได้ มาย้ายฝั่งแล้ว เอาทางไหนดี ทางไหนดีทางไหนดี เอามาดีปลาคืนอะ มาดีมาดีปลาคืนนะ เราแอบเรา เราดูกลางดีกว่า โอ้โหระเบิดระเบิดแรงจังวะ ดูกลางดีกว่า เอ้ยเปลี่ยนไปดูคอมไปคอม คอมน่าจะบุก อุ้ยมาแล้วคอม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 มาแล้ว คอมมาแล้วเพื่อน คอมมาแล้วคอมมาแล้ว คอมมาแล้วเอาไงดี เนี่ยแหละตรงนี้น่าจะมา เอ เอ้ยเก็บไปสองเลยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวยครับเพื่อน ถ้าไม่ได้เพื่อนยิงนี่แย่เลยเลือดเราเหลือสามเอง ไป อืม ควันมาเอ้ยเสียงเสียงมา เสียงมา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 ยิงมั่วยิงยิงมั่วไปเลย เสียงมาอุ้ย กลางโล่งเอาไงดี กลางโล่งตรงนี้โล่งอะ ตรงนี้โล่ง นี่ไง มาดี อุ้ยโห โล่งโล่ง ไปไหนดีไปเครื่องบินดีกว่า ไปแล้วเพื่อน อยู่ไหน อุ้ยลืมใส่กระสุนโอ้โห ลืมใส่กระสุนมาเพื่อน ทางไหนทางไหนทางไหน อุ้ยเสียงเหมือนหลังเรา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม ถ้าไม่ได้เพื่อนเราช่วยนี่เราแย่นะ ไป ตึ๊ด ทางไหนดี มาดิ ควันไปก่อนเลย ตามด้วยแฟตมั่วๆอุ๊ยเพื่อนเราตาย น่าจะอุ๊ย อะไรวะเนี่ยปาไม่ผ่าน ทางนี้อย่าอย่านะอย่ามานะอย่ามานะทางเนี้ย ขอแล้วกันว่าอย่ามา อย่ามานะเพื่อนอย่ามานะ อุ้ย เอาไงดีวะไปแม่งเลยดีวะไป โอ้โหฐานสองเลยเหรอโอ้โห โหฐานเขาสองเลยเพื่อน ไม่มีใครตามมาเลยเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย ไปเลยเพื่อนอย่ากลัวไปเลย
คำเตือน
วางแล้วเพื่อน
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้ยถ้าแบบเมื่อกี้ตกใจมากเลยนะ ที่แบบว่าเขาแบบยามกันสองคน เราไปตัวเปล่าเลยเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้เราตกใจมากกว่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไปดีกว่า มารอบนี้ทางไหนดีเนาะ ขอสเต็ปเดิมแล้วกัน อืมไป อุ๊ย กลางน่าจะมา กลาง โอ้โห ปลาแม่นจังวะ เฮ้ยทำไมปลาแม่นอย่างงี้ วันแน่ๆเกิดเกิดเขามีแน่สองตัว โอ้โหนี่ไง เพราะว่าเกิดเขามีแน่สองตัวโอ้โหโดนผมได้ไงเนี่ย โอ้โหพี่หมีเอาเรื่องเลย โอ้โหคมจัดเลยเพื่อนเรา เรียบร้อย เอาไงดีเพื่อน ผมว่ารอบนี้มัน น่าจะวางคอมแน่เลย วางคอมแน่เอ้ยมันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันไม่ได้เข้าคอมนะ อะไรเพื่อนอันนี้ไงบอกแล้วมันไม่ได้อยู่ในคอม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มาเราทางไหนดีวะเนี่ยรอบนี้ เราทางไหนดีวะ เราเฝ้า คอมดีวะ เพื่อนจะบุกแล้วเพื่อนบุกไปแล้ว โอ้โหโอ้โห FN เขาโคตรแรง FN เขาแรงเกิน อืม อุ๊ย ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ ไปไหนอะ เขาบุกมานี่แล้วนี่ เขาบุกมานี่แล้ว อ้าวไปไหนวะ อุ้ยเพื่อน โอ้โห โอ้โหเพื่อนเราโดนเดทเป่าไปแล้ว ส่วนเราทางนี้เนี่ย โอ้โห เอเคเขาโคตรจ้าบเลย เรียบร้อยเพื่อน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
โอ้โหสวย เอาไงดี เอาไง โอ้โหสวยดิเพื่อนอย่างเงี้ย โอ้สวย สวยเกิน นี่มันเดอะแบกเลยนี่หว่า เออ แบกแค่ไหนสู้คนเยอะไม่ได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ลองไงดี สเต็ปใหญ่เพื่อนบุกดีกว่า ใหญ่เพื่อนบุกแล้วกันรอบนี้ ขอเลยว่าอย่าบุกกับเพื่อน ขอเลยอย่าบุกดิเพื่อนขอ เพื่อนกูไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนเราเหมือนโดน โอ้ยโอ้โหแฟตดูถ้าระเบิดเมื่อกี้นะ เรียบร้อยถ้าเป็นระเบิดนะอุ๊ยเพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดนอ่ะ เพื่อนเราโดนอ่ะ เพื่อนเราโดนอ่ะเพื่อนเราโดนอ่ะ เพื่อนเราโดนอ่ะเอาไงดี อุ้ยโอ้โห โอ้โห เพื่อนเราโดนนะ ออกมานี่โดนนะ ออกมานี่คือโดนนะ อี อุ้ย นึกว่าตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เพื่อมันจะเสมอแล้ว เอาไงดีวะเรา เฝ้าไหมให้เพื่อนเฝ้าอะ เฝ้าดีเพื่อนอย่าบุกนะขอร้องเดี๋ยวเราแพ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเหรอทางนี้มาเหรอแห่มาเหรอ แห่อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โห เอา กระโดดมาเถอะ กระโดดมาเถอะรับระเบิดผมที โอ้โหไอเราก็ตกใจเลย ขออีกลูกแล้วกัน มีใครมาไหม มีใครมาไหม อุ้ยเสียงหลังเรา เสียงหลังเราอ๋อเพื่อนเรา เอาไงดีวะเรา เฮ้ย มีแอบมาไหม ไม่มีแอบไม่มีแอบ ไปเลย โล่งโล่ง โล่งดิเพื่อน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนหมด อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
คำเตือน ติดตั้งแล้ว
จบแล้วเพื่อน อี หลังโล่งถ้าเมื่อกี้ไม่โล่งอะตายแล้ว
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะเรา
ภารกิจลุล่วง
โล่ง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอบใจมากเพื่อน ของเราสเต็ปเดิม เพื่อนขอร้องอย่าบุกนะรอบนี้อุ๊ย อุ๊ยมันยิงจากยิงจากไหนอะยิงจากไหนอะ เฮ้ย อะไรมันยิงจากไหนอะเพื่อน ทำไมเพื่อนเราวิ่งไปยังวะ โอ้โหนี่มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้วเพื่อน มันบุกมาแล้ว โอ้โหเพื่อนเราลมหรือติดแสงวะเนี่ย ผมว่าแสง บุกมาแล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้โหเยอะเกิน หืม เอาไงดีวะ เออเป็นไง โอ้ยอยู่นู่นเพื่อนตายเรียบร้อย
ทีมของคุณพ่าย
อืม นี่เพื่อนทำอะไรซ้ำเหรอ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ทำซ้ำดูว่าเพื่อน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ผมว่าผมไม่ยอมละ แฟดดักเลยดีกว่า มาดิแฟดดักเลยไม่ยอมด้วย แฟดดักด้วย ถ้ามาทางนี้มันจะมองนี่ก่อนเลยเราก็มาแอบนี่เลย เฮ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดนอ่ะ เพื่อนเราโดนอ่ะเออแฟดใครวะ เยอะชี้หายเลยแฟดโอ้โห แฟดใครวะเนี่ยเยอะชี้หายเลย โอ้โห โอ้เรียบร้อยเขาวางแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ทางไหนดีอุ้ย เอาเอาทางไงดีวะ ทางไหนอยู่วะ อุ้ยโหเรียบร้อยเข้าไปมีแต่ตายอ่ะเพื่อน โอ้โหอยู่ไหนวะ แก้เพื่อนแก้คน แก้คน แก้คนเพื่อน เอื้อเรียบร้อย เสมอกันเฉย โอ้โห
ภารกิจล้มเหลว
เพื่อนเราโคตรโหด ไปกินอะไรมาเพื่อนทำไมโหดจัง เก้าเก้าแล้ว เก้าเก้าแล้ว นี่ไงโอ้โหเป็นไงตัดเหรอ ตัดไปดิ รอบนี้คงไม่ได้เล่นละจบแล้ว เอาไงเอางั้นนะเพื่อน สวยโอ้โห ขึ้นไปเลยเพื่อน แพ้ไม่แพ้ช่างมันมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห ตายเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยแพ้ เอ้ยเลือดร้อยเหมาได้ ตาย เกมโอเวอร์
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<laughs>